น้ำเปล่า oil spray เซรั่มจับลอน แล้วก็ครีมจับลอน สี่ ตัวนี้คือคนละประเภทกันเลย แต่สามารถใช้จับลอนผมได้จ้า ตัวแรกเลยน้ำเปล่า จริงๆแล้วการใช้แค่น้ำเปล่าเนี่ยก็สามารถทำให้ผมเราขึ้นลอนได้นะ ใช้น้ำเปล่าทำให้ผมขึ้นลอนไม่มีอะไรยุ่งยากเลยก็แค่ฉีดผมให้เปียก หวีเสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีการจับลอนที่เราถนัดที่สุดเลย เป่าผมให้แห้งเพื่อดูผลลัพธ์กัน อันนี้คือใช้น้ำเปล่าจับลอน เห็นไหมมันก็ได้ความเป็นลอนเหมือนกันนะ แต่ว่าความชี้ฟูก็จะยังมีอยู่ รู้สึกเบาสบายมาก อันนี้คือครั้งแรกที่เราใช้แค่น้ำเปล่า แล้วก็ใช้หัว diffuser เป่า จริงๆแล้วน้ำเปล่าก็สามารถทำให้ผมขึ้นลอนได้ แต่ความอยู่ทนก็จะไม่เท่ากันใส่ผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวดูด้านหลัง